มีคนถามว่าแล้วทำไมคนที่ทำอ่ะทำไมชีวิตเขายังดีอยู่ทำไมเราต้องเป็นคนที่เสียใจต้องเป็นคนที่เจ็บใจต้องบอกกันว่าช่วงแรกมันดีหมดแหละครับไอ้ช่วงที่เอ่อก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมอ่ะเคยกระทำอะไรที่มันไม่ดีตอนนั้นผมก็มีความสุขช่วงหนึ่ง แต่พอผ่านไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเริ่มรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมันผิดแต่ก็ฝืนไปเรื่อยๆคือคือบางทีเรื่องที่มันแดงขึ้นหรือเรื่องที่มันบาดเจ็บหรืออะไรบางทีคนมันก็ไม่โชว์นึกออกปะ เขาก็ไม่ได้อยากให้เราเห็นในมุมที่แบบเขาอ่อนแออะไรเงี้ยหลายคนมันเป็นแบบนั้นนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงชีวิตดีขึ้นทำไมชีวิตเขาไม่เห็นแย่เลยบางทีเราไม่ได้เห็นนะ ไม่ได้ไปรู้ข้างในเขาอย่างเช่นบางทีเขาอาจจะไม่เหลือตังค์เลยอาจจะเจอสูบเงินอาจจะเจอคนที่ไม่ดีต่อเขาอาจจะโดนโกงโดนอะไรซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของความเสียใจปกติแต่อาจจะมาในรูปแบบของความการใช้ชีวิตที่ต้องลำบากขึ้นชีวิตอาจจะไม่ได้สุขสบายส่วนทำไมเราแล้วเราล่ะแล้วกว่าเราจะฟื้นใจล่ะอะไรต่างๆคือต้องบอกกันว่า กรรมอะไรเราถึงหลุดจากเขา มันเป็นเรื่องของคำว่าศีลไม่เสมอกันแล้วครับจะบอกบอกอย่างของของคุณหนุ่มกะลาอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอในเรื่องของว่าบุญบุญมันไม่สัมพันธ์กันละ ต้องบอกกันว่าดวงของแต่ละคนอ่ะมันจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่เข้ามาเรื่อยๆซึ่งมันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการท้าทายความสัมพันธ์ของที่ที่เรามีอยู่ครับใครที่ทนทานได้ก็จะคงอยู่ในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆจนแก่เฒ่านะครับนั่นเรียกว่าคู่แท้แต่ใครที่ทนไม่ได้สุดท้ายก็เป็นแค่คู่จร มันก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอคนเขาก็ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเรามักจะพลัดพรากจากคนที่รักเหมือนจะรักที่สุดแต่สุดท้ายไปเจอคนที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมก็อยากอยากจะให้มีความหวังและมีความเชื่อเชื่อว่าเราจะได้เจอคนที่ดีเชื่อว่าเรายังมีอยู่เราจะเป็นคนรักที่ดีให้กับใครสักคนและเขาก็จะเป็นคนรักที่ดีให้กับเราได้ด้วยเช่นกันผมมองว่าความเชื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับหลายคนมักจะไม่ค่อยเชื่อว่าเฮ้ยฉันจะได้รักดีๆหรอฉันจะเจอรักที่ดีได้จริงๆหรอมีครับ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องรอหน่อยบางครั้งหลายครั้งต้องพูดอย่างนี้หลายครั้งคนเราพลาดพลาดตรงไหนพลาดตรงรีบ รีบหาคนมาดามใจรีบหาคนเข้ามาทดแทน แต่ไม่ได้ดูใจตัวเองว่าจริงๆอ่ะเราพร้อมไหมเรารักเขาหรือเปล่าเราเปิดใจเขาจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่ อยากจะพึ่งพิงใครสักคนเพื่อผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนและสุดท้ายเราก็รักเขาแต่จริงๆอาจจะไม่ได้รักเลยก็ได้ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญและเป็นเยอะมาก และเป็นจุดที่พลาดประจำเลยครับเพราะฉะนั้นลองกลับไปทบทวนตรงนี้ดูแต่ผมให้กำลังใจทุกคนนะผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้และเผชิญเรื่องแย่ๆตรงนี้อยู่จะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาหลังจากนี้ครับและผมก็มั่นใจว่าจะเจอแน่นอนถ้าคุณเชื่อก็เล่ากันหน่อยละกันเนาะ